อืม
ไปเลี้ยงก็นี่
เออถ้าจะกุ้งตัวโอ้โห
มาแต่
นี่
ไปโจวะเนาะ
สามตัวโลสี่ตัวโลอ่ะ
นี่
อืม ยาย
กินเนาะ
อืมแต่แต่ต้อง
บ้านเศรษฐีโยมนี่
แต่ต้องก็ตัวตัวละตัวละพันห้าเนี่ยกุ้งตัวนี้
ตัวอย่างนี้นี่
จ้ะ
ไม่ไง
เอา
ก็แม่นละว่าถือมา
อืมคือรวมกัน
ว่า บอตัวตัวแขนตัวละพันห้าเลย
นี่
อืม
จากก็เออเป็นไงไม่เคยเห็น
เออ
อืมแต่โป๊ดกับโป๊ดแต่โป๊ดกับโป๊ด
ไม่ไอ้สั่งสั่งไอ้สั่ง
แต่โป๊ดกับโป๊ดได้แต่จริงก็จริงได้เพราะไม่เคยเห็น
ไม่ถ้ากินในร้านอาหารอ่ะ
จานใหญ่กับซ้ำนี่เถอะนะ
กินร้านอาหารตัวตัวนี้สั่งมาแล้วตัวไปตัวนี้ตัวละพัน
ยอมมีคือกันนี่
ไปไหนล่ะ
ห้า
ร้านอาหาร
อืม
เขาไปเอามาจากทะเลกัน
กุ้งกุ้งทะเลเนี่ยกุ้ง
แต่บ้านนอกเองก็ซ้ำนี่
ทะเลสิปูทะเลทั้งนั้น
บ้านเองก็เรียกกุ้งกุ้งฝอย
มีใหญ่กว่านี้ดอก
กุ้งฝอย
ไม่
กุ้งทะเลที่ก็ผ่าหัวน่ะเนาะคือตัวซ้ำนี่
อืม
กุ้งเรียกกุ้งกำกามตัวเท่าแขน
หน่อย ตัวตัวละพันกว่าวันนี้
พันกวนเดียว
เอาร้านอาหารเนาะโอ้ย
พวกเศรษฐีก็เลยเนาะ
แกไม่เห็นเนี่ยนี่แกหกสิบนี่
ได้ เกิดมา